สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของครูนะคะ ก็จะมาเริ่มนะคะ เรียนเกี่ยวกับการใช้ internet ในการค้นหาข้อมูลนะคะ ในการใช้ internet ค้นหาข้อมูลจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ก็จะต้องมีเครือข่าย internet นะคะ มีเทคนิคการค้นหา แล้วก็ประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูลเพื่อพัฒนาการเรียนนั่นเองนะคะ เราจะใช้อะไรได้บ้าง ในเมื่อตอนนี้นะคะ นักเรียนยังไม่ได้มาโรงเรียนมาใช้คอมพิวเตอร์ที่ห้องคอม สิ่งที่นักเรียนจะใช้ค้นหา internet ได้มีอะไรบ้างนะคะ ค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะมีอะไรคะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ หรือถ้าใครมีแท็บเล็ตก็ใช้แท็บเล็ต แต่ถ้าบ้านใครมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อกับ internet ก็ใช้คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งติดต่อกับ internet ได้นะคะ ส่วนโปรแกรมที่เราจะใช้นะคะ เขาเรียกว่าโปรแกรม Search Engine นะคะ ก็จะมีอยู่หลายโปรแกรมนะคะ แต่ที่เรานิยมใช้ก็จะเป็น Google นั่นเองนะคะ สมมุตินะคะ นักเรียนอยากค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับถ่านไฟฉายใช่ไหมคะ นักเรียนก็พิมพ์คำว่าถ่านไฟฉาย ก็จะมีข้อมูลนะคะ แสดงขึ้นมา เราจะค้นหาถ่านไฟฉายอะไร ถ้าถ่านไฟฉายเฉยๆนะคะ เราก็สามารถ กดค้นหาได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยตรงกับที่เราต้องการ เพราะว่ามันจะขึ้นมาเยอะมากนะคะ เราอาจจะใช้คำศัพท์ที่ค้นหาที่ ใกล้เคียงกับที่เราต้องการ เช่น จะหาอะไรนะคะ ความต่างศักย์ของไฟฉาย หรืออาจจะใช้คำค้นว่าชนิดของถ่านไฟฉายก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นคำที่ เป็นเพจที่ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนสามารถค้นหาอะไรได้อีกก็คือวิดีโอนะคะ รูปภาพ นะคะ ได้หมดเลยเนาะ ยกตัวอย่างนะคะ กิจกรรมนะคะ การค้นหาข้อมูลบน internet ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีมือถือก็สามารถลองขึ้นมาทำด้วยกันได้เลยนะคะ ก็คือ ข้อ1นะคะ เขาบอกว่าให้หา สูตรเกี่ยวกับการคำนวณพื้นที่ของสามเหลี่ยม การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมีสูตรใช่ไหมคะ แล้วสูตรคืออะไรนะคะ นักเรียนสามารถไปหาดูได้นะคะ ใน internet ว่าสูตรการค้นหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วนักเรียนก็มาตอบคำถามว่านักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไร แล้วก็สูตรคืออะไรนะคะ แล้วข้อ 3 ก็คือนักเรียนค้นพบสูตรในเว็บไซต์ใดบ้างนะคะ แล้วก็ลองค้นหานะคะ ความรู้เกี่ยวกับการนำถ่านไฟฉาย 3 ก้อนมาต่อกัน ลองดูนะคะ อันนี้จะไม่เป็นใบงานนะคะ จะให้นักเรียนลองทำ ถ้าคนไหนที่สามารถเข้า internet ได้ก็ลองทำดูนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเทคนิคในการค้นหาข้อมูลนะคะ การค้นหาข้อมูลบน internet นั้นนะคะ ก็จะมีแบบ เลือกจากเว็บไซต์โดยตรง หรือจะใช้ Search Engine ก็คือ internet นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เทคนิคต่างๆได้นะคะ เช่นนะคะ อาจจะใช้เครื่องหมายบวกเชื่อมคำที่ต้องการค้นหานะคะ ไว้ข้างหน้า เอาไว้ตรงกลางนะคะ ส่วนเครื่องหมายลบนะคะ ใช้นำหน้าเพื่อแสดงว่าเราไม่ต้องการให้คำนี้ปรากฏนะคะ อาจจะใช้คำเชื่อมว่า and หรือ or นะคะ and ก็แปลว่าและใช่ไหมคะ ก็คือมีคำศัพท์สองคำนั้นประกอบอยู่ทั้งสองคำนะคะ หรือจะใช้คำว่า or คือมีคำใดคำหนึ่งประกอบอยู่นะคะ เช่น ถ้านักเรียนเขียน ค้นหาว่าถ่านไฟฟ้าและถ่านไฟฉายหรือ and นะคะ เราใช้ and เป็นคำเชื่อม มันก็จะขึ้นมานะคะ ในเว็บไซต์ที่มีทั้งคำว่าไฟฟ้าและถ่านไฟฉาย ส่วนถ้านักเรียนนะคะ ใช้คำว่าหรือใช้ตัวเชื่อมคำเป็น or ก็คืออ่านว่า or นะคะ ก็จะขึ้นมีอาจจะมีไฟฟ้าหรือว่าถ่านไฟฉายประกอบอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งได้ค่ะ หรือว่าเราจะค้นหารูปนะคะ เราก็พิมพ์ไปถ่านไฟฟ้านะคะ หรือถ่านไฟฉาย แล้วก็กด ค้นรูปนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปภาพนะคะ นอกจากนี้นักเรียนยังหารูปภาพของนกได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เลือกสีได้ด้วย เจาะจงไปได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะหาเครื่องดนตรีนะคะก็ได้นะคะ หรือจะค้นหาข้อมูลนะคะ โดยระบุประเภทของไฟล์ก็ได้นะคะ เช่น ไฟล์ที่มีนามสกุล dot dot ก็คือจุดนะคะ .doc ก็คือมาจากไฟล์ Word นะคะ หรือว่านามสกุล PDF นะคะ นามสกุลที่เป็นรูปภาพนะคะ ของรูปภาพก็จะมี bitmap หรือ BMP GIF นะคะ JPEG PNG เป็นรูปที่ไม่มีพื้นหลัง แล้วก็ TIFF นะคะ TIFF จะเป็นภาพที่ชัดละเอียดขนาดใหญ่ หรือไฟล์ตารางนะคะที่ทำมาจาก Excel ก็จะเป็นนามสกุล .xls นะคะ แล้วก็ไฟล์ Animation หรือว่าวิดีโอก็จะเป็น SWF หรือ MP4 นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลในบน internet นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้ทันสมัยนะคะ นักเรียนก็เวลาค้นนะคะ นักเรียนก็ดูด้วยนะคะว่า คำค้นนี้นะคะนักเรียนเอาไปค้นแล้วนะคะ เจอเว็บไซต์ที่ เขาจะมีวันที่ให้นะคะว่าเอาข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มีวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนามสกุลของเว็บไซต์นะคะ ถ้าเป็น .ac.th นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ทางการศึกษานะคะ ก็คือ Academy นะคะ OR ก็คือเป็นองค์กรไม่แสวง ผลกำไรนะคะ .or.th .go.th ก็จะเป็นของรัฐบาลไทย และ .co.th ก็จะเป็นของบริษัทการค้าในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ค้นหาข้อมูลนะคะ นักเรียนลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อนำมาประดิษฐ์ของเล่นนะคะ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ เอาของนักเรียนมาดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เรียนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ดูว่า ข้อมูลที่น่าสนใจและค้นหามาได้นะคะ มาจากแหล่งข้อมูลใด แล้วก็นักเรียนจะนำมอเตอร์ไฟฟ้าที่ค้นได้มาประดิษฐ์ของเล่นได้อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนลองค้นดูนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้นะคะ การค้นหาข้อมูลเพื่อพัฒนาการเรียนเนาะ นักเรียนก็ดูนะคะว่าเราจะมาใช้ในการเรียนได้อย่างไร เช่น ค้นหาคำกริยานะคะ ค้นหาคำว่ากิริยาและกริยากริยานะคะว่าจะ แตกต่างกันยังไงนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาค้นหาภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็ ตัวละครในวรรณคดีไทยนะคะ เนี่ยค่ะ มีเยอะแยะเลยให้เราเลือกนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้ค้นหา ข้อมูลในวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงครูก็จะส่งไปให้นักเรียนใน Google Form นะคะ สำหรับนะคะ การค้นหาข้อมูล internet นะคะ ก็จะ มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยไปลองค้นหาดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ